สวัสดีค่ะทุกค
แม่แอน
น
เด็กๆค่ะ
แล้วก็เบบี้เกนนะ
อ่า <laughs> คลิปที่แล้วนะคะเราไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง
โอ้ย
บุรีรัมย์อุบล
บุรีรัมย์นะคะใช่
แล้วก็มีนครพน
นครพนมใช่ค่ะ
มนะคะแล้วตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไรแล้ว
เราอยู่จังหวัดอุด
อุดรธานีนะคะอ่ะตอนนี้เราอยู่ที่พักของทริปนี้ของเรานะคะที่นี่ก็คือที่
รธานีใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่ Brown House Simply อีสาน
Brown House
Way by Blue Monkey Hotel ค่ะ
โอเคอันนี้ก็เป็นที่พักแบบที่สวยมากนะคะของของเมืองอุดรธานี
ใช่ค่ะ ใช่อยู่ตัวเมืองเลยสะดวกสบายมาก
นะคะ นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพักที่นี่แล้วเดี๋ยวจะพาไปกินร้านอร่อยๆสวยๆแล้วก็พาไปชมทุ่งดอกไม้ด้วย
ใช่ ถูกต้อง ใช่ค่ะแต่ก่อนอันนี้เราจะแนะนำล็อบบี้ก่อนค่ะป๊าป๊าทางนี้ตึงตึงตึงเขามีของให้กินเล่นด้วยค่ะตรงนี้นะคะก็จะมีบริการโอวัลตินชากาแฟนะคะก็จะว่าเป็นไฮไลท์
นะ โรงแรม Brown House อยู่ตรงนี้อ่า
ใช่ทางนี้เป็นสวนสาธารณะและที่สำคัญคืออะไรป๊าป๊า
อะไร
มีเซ็นเตอร์พอยต์กับ ยู ดี ทาวน์
อ๋ออันนี้เป็นอะไรเป็นห้างเหรอ
คือแม่แอนเคยหาข้อมูลมันเหมือนเป็นแหล่งรวมวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยเซ็นทรัลอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเลยมีด้วย
อ๋อ อ๋อโอเคใกล้ใกล้แหล่งความเจริญมากค่ะ
ใช่
เบบี้เกนบอกว่าใช่
ไอ้ที่สนใจใช่เหรอ
โรงแรมนี้สระว่ายน้ำสวยมากเลยค่ะนี่โอ้โห่แบบเห็นวิวอ่ะโอ้โหวิวเป็นบึงเหรอฮะ
ใช นี่
เป็นหนองบัวเหรอน่ะเออ
ใช่บึงบัวบึงบัว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะอีกวันหนึ่งเนี่ยเราจะมาพายเรือให้ดูกันด้วยเออ
ขยักขยักเอ้ยนี่นี่นี่อยากลง
อ๋อลงน้ำเหรอเอาชุดมาไหม
ไม่ได้เอาชุดมา
อุ้ยอุ้ยแปมแปมเหรอ
พี่เกมบอกลงตัวเปล่าเลย
เบบี้เกนอยากลงมากเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โอ้เอาไหมดูดูสายตา
นึกว่าได้ลงแล้วดูดินึกว่าได้เอ้ยกาย
ดูสายตาไอ้กาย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  โอ้นี่นี่นี่บรรยากาศนะคะโอ้โหแบบ มันชิวชิวอ่ะโอ้ตรงนู้นมีแบบศาลาแบบมีที่นั่งให้นั่งเล่นกันด้วย
ใช่
อ่ามาชมห้องพักของที่นี่กันดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
ห้องของเขาก็จะเป็นแบบ city hotel เนาะเออแต่ว่าให้บรรยากาศรีสอร์ทเล็กๆนะคะนี่เตียงใหญ่มากเลยเจ็ดฟุตได้
โอ้
นะคะนอนกันสบายเลยทีเดียวนี่ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นแบบเก้าอี้พักผ่อนแบบไทยๆ
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ออกมานี่เป็นวิวแบบหนองบัวนะคะเนี่ยโอ้โหแบบสวยงามอ่ะนี่มีที่นั่ง
อ่า คือทุกสิ่งอย่างเขามีความเข้าธีมแม้แต่กระเบื้องอะไรกระเบื้องนะคะก็เข้ากับว่าอันนี้หมดเลย
อ่า อืมใช่ค่ะอ่ะโอ้นี่เห็นสระว่ายน้ำเลยนะคะ
นะโอ้ยเบบี้
เออเห็นสระว่ายน้ำแล้วก็มี คนไปนั่งเล่นริมริมน้ำเต็มเลย
เขามีกระติบข้าวเหนียวให้ด้วย
จะติ๊บข้าวเหนียวเหรอมีข้าวเหนียวจริงป่ะ
ไม่ใช่ เป็น
อ๋อเป็นพวกกากาแฟอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่กาแฟ
อ๋อ โอเค
จะบอกว่าเป็นโรงแรมเล็กๆแต่ครบครันกระทัดรัดด้วยนะคะ
อ่าราคาก็ย่อมเยาด้วยนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราออกไปกินอะไรอร่อยๆดีกว่า กันดีกว่าพามาคาเฟ่ที่จังหวัด
อุดรธานี
อุดรธาราชธานีนะฮะเอ้ย
อุดรธานี
อุดรธานีอ่ะโอเคเรามากันที่ไหนอะมามา
ทำไม บ้านนาคาเฟ่
บ้านนาคาเฟ่นะฮะโห
ใช่
บรรยากาศนี่เข้ามาทางเดินเนี่ยโหร่มรื่นนะ
เขาเปิดเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงครึ่งนะ
อ๋อเหรอคะโอ้
แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
ข้าวเย็นเขาไม่ขายไงห้าโมง ปิดแล้ว
<laughs> เขามีข้าวขายหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะอ่านี่โลโก้เขาเข้ามาเจอเจอสาบัวก่อนนะฮะ
ฮะ มีมี กินมากเลย
โอ้ขนมเค้กน่ากินมากจริงๆนะ เข้าไปดูหน่อย โอ้ นี่ร้านก็สวยมาก จำนวนอ่ะช่วงโควิดนะฮะนี่มาไปดูกันดีกว่า
นี่เราเล็งเค้กไว้ก่อน
เล็งเค้กไปก่อนได้ เค้กเขาอลังการงานสร้างมากเลยนะเนี่ย
ใช่
อ่า
น้องเกณบอกแมมแมม
ฮะเคนว่าไงนะ
แมมแมม
แม่แม่ เออเคนบอกโอ้เอานี่เอานั่นโอ้
นี่อันนั้น
สวยสวย
น่ากินหมดเลย
มันมีท็อปปิ้งเป็นผลไม้เนาะมันให้ดูดีมากเลยนะ
ใช่ นี่ชี้ไป
อันไหนอร่อยครับ
Signature ก็จะเป็นเค้กมะพร้าวค่ะตัวสีขาวๆด้านล่าง
อ๋อเค้กมะพร้าวแนะนำอ๋อเค้กมะพร้าวอ่อน
แล้วก็พวกทาร์ตผลไม้ค่ะมี fruit tart ค่ะ
อ๋อ ครับ
เชอร์รี่ค่ะลิ้นจี่กุหลาบเบอร์รี่ทาร์ตค่ะ
อืม อ๋อ
เลมอนค่ะ แล้วก็สตรอเบอรี่พิตาชิโอ
อ๋อ โอ้โห มามาแล้วอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าเรากินของของคาวกันดีกว่าแล้วค่อยมาเลือกเค้กดีกว่า
หรือลูกค้าจะสั่งไว้แล้วก็ค่อยรับนะคะ
ไม่ จดไว้แล้วเดี๋ยวค่อยให้เขาออกอ่ะเองนะ
อ่าอ่าอ่า ถ้าขายไปเถอะ นี่ด้านนี้อะไร นี่มีแอลมอนทาร์ต แต่งโลโก้ก็สวยมากเลยชอบแบบเนี้ย อืมอันนี้เป็นบ้านเครื่องอะไรอ่ะ คนทำสวนนะอ่าเครื่องมือเก็บสวน ด้านขวานี่จะเป็นบึงบัวละ อืม
เจียวเรารอด
ฮะ
ไข่เจียวมีไข่เจียว
ไข่เจียวอะฮะเนี่ยอะไรทาทารากอนแปลว่าอะไรมามาฮะ
พารากอนเหมือนชื่อมังกรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มันจริงๆเป็นน้องของพารากอนที่ฉัน
นี่มา
นี่ถ้ามีเด็กๆน้อยๆเนี่ย
โอ้เล่นทรายได้ด้วยเหรอคะโอ้จะทำอะไรอ๋อจะขี่ม้าค่ะ
อันนี้เป็นหมานะป๊า
เป็นหมาเหรอหมาลิ้นยาวอ่ะโอ้เบบี้เกนชอบ
ระวังหน้าน้องโขกนะเนี่ย
เบบี้เกนชอบแบบนี
ระวังห้น้าน้องโขก
แล้วก็เอามือยันอยู่เอามือยันอยู่ ไม่ค่อยไปนะเกตตัวหนักแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่ตรงนี้มัน
อ่ามันติด
เออมันติดปะป๊า
กายกายก็ขอโยกเย่กับเขาอ่ะกาย
อ๋อจะ
กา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  กากา อืมนี่ดูเข้าไปนะโอ้โหนี่ดูสิ นี่โอ้เขาทำโรงนามันเป็นแต่งมันเป็นคาเฟ่สวยงามมากจริงๆนะ
ใช่ใช่
เรื่องเด็กเสิร์ฟอีกโอ้นี่บรรยากาศนี่ดีมากเลยนะ แต่มันร้อนไปหน่อยนะครับหมาม่าค่ะ
ไม่มีแอร์แล้วตอนนี้
ฮะ ไม่มีแอร์ฮะอ๋อโต๊ะนี้เลยโอเค โต๊ะนี้มีพัดลมเดี๋ยวเราล็อกไว้เลยของเราคนเดียวตอบกันเลยนะฮะคืออาหารเขาก็ประมาณเริ่มต้นที่ห้าสิบห้าบาท นะถึงประมาณเกือบร้อยประมาณนี้นะฮะก็เป็นอาหารทั้งจานเดียวทั้งกับข้าวเดี๋ยวเราเลือกก่อน
ใช่ค่ะแต่เขาบอกว่าที่นี่เขาเด่นอ่ะก็คือขนมเค้กข้างหน้า
เบเกอรี่ เออก็เค้กเขาเริ่มเมื่อกี้ร้อยกว่าบาทนะสองร้อยประมาณเนี้ย
อืม คือแพงสุดคือร้อยเก้าสิบอ่ะ
เออเออประมาณ
โอ้โห
อันนี้ของตกแต่งก็สวยงามมากเลยนะฮะ โอ้นี่ต้นคริสต์มาสแบบแห้งๆก็ทำได้ ขึ้นได้หรือเปล่าอ่ะฮะ ห้ามขึ้นใช่ไหม
อืมไม่รู้อะเนี่ย
อ๋อห้ามขึ้นอ๋อปกติเป็นอะไรไม่รู้อะ ไม่มีอะไร อ๋อ นี่บรรยากาศโดยรอบนะฮะนี่โรงนา มันมันแอบร้อนนิดนึงเนาะจริงๆถ้าเย็นจะดีมากเลยนะ มันก็จะแบบลำไรลำไรนะนี่เขาแบบใช้แบบผ้าขึงเนาะ
กับลง
ตรงนี้จริงๆบรรยากาศดีแต่มันร้อนเนาะมันแบบมีโดนแดดนิดนึงอ่ะอ่าแล้วก็มี
เอาไปใส่แขนสั้นใส่แขนยาว
วิวนี่อ่ะ เออมีวิวแบบอย่างนี้เลย วิวบ่อบัวนี่นี่มีน้ำพงน้ำพุ เออถือว่าเป็นร้านที่สวยนะฮะฮะดีมากนี่เป็นผัดไทยอะไรนะเส้นจันทร์นะฮะ
อะไร อือหือ
ส่วนอันนี้เป็นน้ำอะไรฮะ
น้ำส้มจี๊ด
ต้มจีโซดาเลยกินน้ำก่อน
โซดามะนาว
ไง
ไม่เปรี้ยวมาก
ไม่เปรี้ยวมาก
สดชื่นดีเนาะ
เอาบีบมะนาวอ่ะบีบมะนาวเรียบร้อย
ก็คลุกถั่ว
คราคลุกค่ะ คลุกให้เรียบร้อย
ผัดไทยเหรอคะ
ใช่แล้ว
อืม ผัดไทยแล้วไหม
อืมแต่กลิ่นหอมมากป๊าป๊า
ใส่พริกหน่อยนะจะดี
อืม
ไม่ได้
รสชาติดีนะลาบเห็ดทอด
ราดเห็ดกอด แล้วก็อันนี้เป็นข้าวผัดเออข้าวผัดนี่ข้าวผัดไข่จริงๆอ่าสปาเกตตี้
กับข้าวผัดไข่ คือเส้นมันกบอยู่ข้างล่างนี่นี่มีเส้น
ผัดขี้เมา
เห็ดกรอบเอ้าจานหล่นแล้วเกณฑ์เลย อืม
อืมรสชาติดีนะเผ็ดอืมอร่อย
คือ
แบ่งใส่จานตัวเองไหมก็จะกินด้วย
มีกลิ่นของ ผักแบบที่เมาชัดเจนมากเลย
อืมอืม ส่วนคนนี้กำลังทิ้งช้อนที่ส้อมเบบี้เจน ปวนข้าวเหนียวนะฮะมาทานคู่กับ
กับ ลาบเห็ดกรอบ
อืม
คือที่นี่อาหารเป็นมังสวิรัติค่ะ
มังหมดเลยนะฮะ
แต่ดูน่ากินมากเลยนะ
เฮ้ยรสชาติเขาไม่แย่นะเป็นมังแต่ว่าโอเคนะอืม
อืม
ดี อืมอาหารอร่อยทุกอย่างเลยเดี๋ยวรอเค้กค่ะ
อย่าไปกลัวคำว่ามังสวิรัติ
อืมอืม
อ่าแล้วก็ได้เวลานะคะขนมเค้กที่เรารอคอยสั่งจองไว้ตั้งแต่ตอนเข้ามานะคะนี่อันแรกนะคะเป็นบานอฟฟี่นะคือจริงๆตอนแรกว่าจะสั่งแบบว่าพวกเอ่อเบอร์รี่เค้กอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเห็นอันนี้แบบ
แต่ว่าป๊าป๊าอยาก
เตะตาสะดุดตามากกว่าเดี๋ยวเรามาชิมกัน อืม อร่อยมากระวังแขนเสื้อเลอะ อร่อยมากเลยค่ะป๊าป๊าหอมกำลังดีนะคะ หวานแบบกำลังงาม
นี่คนขายแนะนำเองเลย
ใช่เค้กมะพร้าวค่ะ
นะคะ เค้กมะพร้าวค่ะ
จิ้มให้เลยค่ะ
ชิ้นดูแบบใหญ่โตมากนะ
อืม อืม
อืมอร่อยไหม อร่อยไหมเกส
เขามีแบบว่าแทรกชั้นด้วยเนื้อมะพร้าวอยู่ระหว่างเค้กด้วยนะคะ
ดี ดี
อืม ดีงามมะพร้าวอ่อนมาก
อืม
หอมมะพร้าวมาก
ร้านนี้แนะนำเลยนะอร่อยทุกอย่าง
อยากสั่งอีกเลยอ่ะ
เราพามาเที่ยวกันต่อนะคะเรามาถ่ายรูปกับดอกไม้กันดีกว่าวันนี้มาที่ไหนคะ
ใช่ ใช่สวนสิทธิกรค่ะ
นี่ค่ะโอ้โหสวยมากเลยค่ะ สวยจริงๆนะเนี่ย
ใช่เป็น
นางแบบสวยมากเลยค่ะ
<laughs> เป็นดอกคัตเตอร์กับดอกเบญจมาศค่ะ
อ่าอ่ะ ค่าเข้านะคะคิดแต่ผู้ใหญ่สามสิบบาท
คนละสามสิบบาท
นะคะส่วน prop พวกนี้นะคะเขาบอกให้เอากลับบ้านได้เลย
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอฮะอ๋อให้ยืมให้ยืม
เอาให้ยืม ไปถ่าย
ค่ะ
เฉยๆ
ฟรี
พร้อมใช้ฟรีค่ะ
โอเคใช้ฟรีนะคะ
เรามีเจลแอลกอฮอล์กับสเปรย์แอลกอฮอล์ให้ใช้ด้วยนะคะ
อ๋อโอเค ฆ่าเชื้อหมดแล้วนะคะอ่า
ฆ่าเชื้อหมดแล้วค่ะ
อ่าอุ้ยมามะนี่อะไรฮะ
ๆไกลใส่
มาเอาแบบนี้เลยเหรอ
ไกล
อ่ะกายกายเลือกหน่อยแล้วกายอยากให้มันเพนเพน
เหมือนเขาเลยไม่เอา
มันเหมือนอินเดียแดงนิดหนึ่งนะคะอ่า
คือเรา
ร่มไหมคะร่มลูกไม้
เสียดาย
เอาร่มดีกว่ามั้ง
ก็มี
เสียดายแม่แอนไม่ได้เตรียมชุดที่แบบ
อ่าดอกไม้มาเหรอ
เข้ากับสวนดอกไม้มา ไม่ได้คิดว่าจะมา
นี่มาม้ามาม้าเอาหมวกอย่างนี้ดีกว่าหมวกหมวกปีกปีกเนี้ย
ได
น่าจะเป็นห้วานหวานเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยหมวกปีกปีกเนี่ยหักหักเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
ค่ะ อันนี้เหรอคะ
เออเนี่ยหวานหวานเนี่ย
สีไหนคะ มีสีแดงกับสีม่วงค่ะ
ลองดู อ่าเกสได้ยังคะ
โอ้มันไม่เข้าอ่ะ อันนี้ค่ะเหรอ
<laughs> นี่นี่เกสหนูว่าหวานหวานเอาอย่างนี้นี่อย่างนี้เอา
ใบนี้ก็ได้นะคะลูก
โอ้นี่นี่เอาแบบนี้ก็พอ
ลองนะคะเขาลอง
เนี่ยเด็กๆเนี่ยเอาอย่างนี้
จะบอกว่าวันนี้นะ สวนเป็นของเรา
ไม่ฮะ สวนเป็นของเราไม่มีใครมาเลย
มีเราคนเดียว yes
มา
ดังนั้นเราถ่ายรูปกันใช้เวลาได้เต็มที่นะโอ้นี่ตรงถึงทุ่งดอกไม้แล้วค่ะ
yes
ดอกไม้เขาเป็นดอกคัสเตอร์ใช่ไหมคะกับดอกเบญจมาศนะฮะ
กับดอกเบญจมาศ นี่นี่ดูมีรังนกด้วย
อ่าจริงๆสวนเขาไม่ได้ใหญ่อะไรนะคะแต่ว่าถ่ายรูปออกมาสวยๆอ่ะ อ่าอันนี้เราเอาเริ่มตรงนี้ก่อนเลยไหมชิงช้าอันนี้
มาตรงนู้นเขามีเป็นดอกไม้ให้ขึ้นไปนั่งเลยนะ
อ๋อจริงว่ะเออ
ก็มีเป็นจุดจุดถ่าย
อ๋อมีเขามีแบบเป็นซุ้มถ่ายรูปไว้กำลังเดินเข้าไปในดงดอกไม้เลยนะฮะโอ้โห
น้องเกดอัน
ดอกสวยไหม
นะสวย
กลัวแมลง
จะบอกว่าชอบซุ้มนี้ที่สุดเลยค่ะ ดอกมันแบบว่าสีแบบพาสเทล
แต่มุมนี้บ้างนะลูก
หมวกซ้อนหมวกซ้อนหมวกซ้อนหมวกนะคะ
แต่กล้องนะไม่มีรูปสักใบค่ะ
เดี๋ยวมามาถ่ายให้ มามา
<laughs>
นี่เขามีจุดแบบว่าถ่ายรูปหลายจุดมากเลยนะคะ ตรงนี้เป็นโซนที่แบบดอกสีขาวโห
การถ่ายทำนะฮะมีมีคนแบกกายนี่ไม่ไม่ได้ถ่ายเท่าไหร่เลยนะฮะ
ใช่ มีคนเป็นคนแบก
<laughs>
prop
อะไรพร้อมโอ้นี่ย้อนแสงสวยมากเลยเนี่ย
มาเอาหมวกมา เอาหมวก
ชอบใจกันนะเบบี้เกนเหงื่อแตก
เหงื่อชุ่ม
เหงื่อแตกนะฮะอ่ะวันนี้
แนะนำว่าให้พกชุดสวยๆมาค่ะ
<laughs> อ่านะโอเคก็มากันได้ที่สวน
สิทธิกรนะคะ
สิทธิกรนะคะอ้าววันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะเบบี้เกนบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย เออเออเอออะไรอ่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย